พร้อมเล่นแล้วครับตัวนี้ ครับสีเขียว ก็กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผม Marc Betta นะครับ เอาวันนี้ เราออกมาช้อนปลานะครับผม เริ่มต้นฤดูกาลนะครับผมของปีใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับผมในการช้อนปลาของผมนะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นภูติ้วนะครับผม ของ อำเภอสองดาว นะครับผม จังหวัดสกลนคร ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น อากาศกึ่งเย็น กึ่งร้อนนะครับ ช่วงกลางคืนจะ เย็นแล้วก็ มีลมนิดหน่อยนะครับช่วงกลางวันก็จะมีแดดออกแล้วก็ ถึงกับประมาณ 30 องศานะครับผม นี่ครับก็บรรยากาศนะครับผมรอบๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่น้ำลดลงนิดนึงนะครับผม นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงหาก็จะไปสุดตรงด้านนู้นนะครับผม จะไปต่อด้านนู้นด้วยนะครับผมขึ้นเป็นคลองขึ้นไปนะครับ ก็เราก็จะเอา แถวๆนี้ก่อนนะครับผม ผมไหวแถวนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องบอร์ดผม คิดว่าน่าจะ หายากนิดหน่อยนะครับผมด้วยสภาพอากาศแล้วก็ พื้นที่นะครับผม ในการก่อบอร์ดจะยังยากหน่อยน่าจะเป็น ถ้าจะมีก็จะมีน้อยนะครับผม มีถึงมีก็มีน้อยนะครับปลาภูแหล่งนี้นะครับ อ่ะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ ช้อนมั่วไปนะครับผมแต่ว่าเราจะดูเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ในการช้อนนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ จะมีให้เราหรือเปล่านะ เพราะว่าพ้นจากหน้าหนาวมาก็ ปลาก็ยังหายากอยู่แล้วก็ด้วยสภาพอากาศที่ อย่างที่ผมบอกนะครับผม อากาศที่ยังเย็นอยู่นะครับผม ถ้ายิ่งขึ้นภูก็จะอากาศเย็นนะครับโอ้มาแล้วครับ ตัวแรกของเราเป็นตัวเมียนะครับผม ตัวเมียสวยเลยโอ้โห กระดงสวยมากครับผม อู้ นี่เอาไปทำสายได้เลยนะครับเนี่ย ไปเติมเลือด โอ้โหกระดง สวยมาก โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนอันนี้ผมเอาแล้วนะผมสวยมากเลยนะครับผม ไปทำสายนี่เอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนครับ โอเคไปกันต่อครับ เราได้แล้วครับตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวผู้ก็น่าจะมีให้เราเนาะ อันนี้ออกมาเป็นคู่ ตรงนี้ก็ มันรกทึบหน่อยนะครับจริงๆ หาวอร์ดก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะรกทึบนะครับผมหายากหน่อยนะครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งตัวโอ้ตัวผู้นะครับ นี่นะครับผม ได้ตัวผู้มาแล้วนะครับผม โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับผม ขาดหน่อยนะครับ เสียดายนะครับผม ใช้น้ำขาดนิดนึงนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เราฟอร์มได้นะครับผม นี่ครับ ตัวปลา เหมือนจะกัดกันเท่าที่ดูแล้วเหมือนจะกัดกันนะครับ กระดงสวยมากเลยครับ นี่ครับ มาแล้วตัวผู้ตัวแรกของเรานะครับ อย่างนี้ก็ฟอร์มได้นะครับผม ฟอร์มได้สบายเลย นะครับ กระดงสวยนะครับ ตะเกียบสีแดง สวยเลยครับ นี่ครับ เอาเรื่องครับตัวนี้โอเค ผมเก็บก่อนครับได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่นะครับผมสวยๆเดี๋ยวเราไปฟอร์มกัน เมื่อกี้ลืมกดอัดคลิปนะครับ นี่ครับเราได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นสีเขียว นะครับ ถอดสีละ เมื่อกี้ <laughs> ผมว่าผมอัดคลิป ไม่ได้กดนะครับโอ้โหตัวนี้สวยเลยครับมาแล้วครับผม อันนี้ปลา พร้อมเล่นเลยครับตัวนี้ โอ้ใช้ได้นะครับลายกระดง สวยๆนะครับ ตัวนี้พร้อมเล่นแล้วครับ นี่ นะครับ กัดไม่เอ่ยนี่ครับ พร้อมเล่นแล้วครับตัวนี้ นะครับสีเขียวเลยครับ นี่ครับ อ๋อเมื่อกี้ช้อนได้นะผม ช้อนได้ผมนึกว่าผมอัดคลิปวิดีโอ <laughs> เดินช้อนแล้ว <laughs> พูดไปคนเดียวเลย <laughs> เสียดายนะครับผมตอนช้อนอันนี้ครับผม นี่ครับผม ถือว่าเป็นแต้มแรกที่สวยนะครับ แต้มก่อนไม่สวยเท่าไหร่สียังไม่ขึ้นแต่ตัวนี้สีขึ้นแล้วนะครับ สวยมากเลยครับเกล็ดสวยมากเลยตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ เจอวอร์ดแล้วครับนี่วอร์ดแรกของปี นี่ครับผม ไม่คิดว่าจะมีวอร์ดนะครับผม ตรงนี้นะครับผมวอร์ดตรงนี้ ตรงด้านล่างนะครับนี่ฮะ ดูกัน นี่นะครับ บรรยากาศด้านล่างนะครับ โอเค ผมมาตะกร้าตั้งรอละจะได้หรือเปล่า นะครับ สวยๆขอสวยๆ ฮึบได้แล้วครับ นี่แหละครับผมโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ ถอดสีแล้วได้อยู่ ดูครับโอ้โห ไซส์ของเขาครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง นี่ครับ ขาดนิดนึงขาดนิดนึงนะครับ โหสวย สวยอยู่นะครับ ชายน้ำขาดน่าจะกัดกันนะครับอะไรเราฟอร์มได้ อย่างนี้เราฟอร์มได้นะครับผม สวยนะครับ ขอแค่ตะเกียบนะครับตะเกียบ ไม่ขาดก็พอโอ้ตะเกียบสวยดูชายน้ำครับ ชายน้ำขาดนิดนึงแล้วก็โอ้กระดง นะครับ ถอดสีละอะไร ชายน้ำขาดไม่เป็นไรเราฟอร์มได้นะครับนี่ ครับผมโอเคสวยอยู่นะครับ วอร์ดแรกนะครับผมเหมือนจะกัดกันนะครับ จะกัดกันทรงยาวสวย โอเค เอาเรื่องครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนครับ